คนคือทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาประเทศ และการศึกษาคือเครื่องมือในการพัฒนาคนให้เป็นคนดี คนเก่ง และเป็นคนที่มีความสุข สามารถพัฒนาตนเอง ชุมชน และสังคมได้อย่างต่อเนื่อง หลากหลายมิติ โดยผ่านกระบวนการศึกษาตลอดชีวิต ทั้งการศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย แต่สำหรับคนที่โอกาสทางการศึกษามีไม่มากนัก กศน.อำเภอคำชะอี เป็นหน่วยงานที่เปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับประชาชนดังกล่าว เพื่อให้คนไทยทุกคนมีสิทธิทางการศึกษาได้อย่างเท่าเทียมกัน กศน.อำเภอคำชะอี ได้จัดกระบวนการเรียนรู้ ฝึกกระบวนการคิด วิเคราะห์ ในสถานการณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับเนื้อหาสาระในแต่ละรายวิชา รวมทั้งการเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามสภาพความพร้อม และความต้องการของผู้เรียน โดยมีครูเป็นผู้ส่งเสริมและอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่องตลอดหลักสูตร พร้อมทั้งมีการให้บริการแนะแนว หรือระบบดูแลผู้เรียน ด้วยการให้คำปรึกษา ช่วยเหลือ และแนะนำร่วมกับผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้องในการแก้ปัญหาให้กับผู้เรียน ผลการดำเนินงาน กศน.อำเภอคำชะอี ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2557 จนถึงปัจจุบัน ได้มีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ตามอัธยาศัยดังนี้ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ให้กับประชาชน โดยเฉพาะประชากรวัยแรงงาน กิจกรรมที่ผ่านมาอาทิเช่น การปฐมนิเทศ ปรับระดับความรู้ กิจกรรมยุวกาชาด กิจกรรมวันภาษาไทย นอกจากนี้ กศน.อำเภอคำชะอี ได้จัดกิจกรรมแหล่งเรียนรู้ประเภทต่างๆ เช่น ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี ห้องสมุดประชาชน การเรียนรู้ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ออนไลน์ ศึกษาดูงาน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้จากภูมิปัญญาชาวบ้าน การจัดกลุ่มเสวนา หรือการอภิปราย กิจกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรม กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเผยแพร่ข่าวสารข้อมูล และความรู้ต่างๆ ด้านการศึกษาต่อเนื่อง เป็นการจัดการศึกษาหลักสูตรฝึกอบรม ตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย โดยมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับการพัฒนาอาชีพ การพัฒนาทักษะชีวิต การพัฒนาสังคมและชุมชน และการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่ผ่านมา กศน.อำเภอคำชะอี ได้จัดโครงการฝึกอบรมขับขี่ปลอดภัย ในส่วนด้านการพัฒนาทักษะด้านอาชีพ ได้มีการฝึกอบรมกลุ่มเพาะเห็ดนางฟ้า กลุ่มทำปาท่องโก๋ กลุ่มสานตะกร้า และกลุ่มผ้าเย็บมือ เป็นต้น ด้านการส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ตามวิถีชีวิตธรรมชาติ และวิถีชีวิตชุมชน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามอัธยาศัย ผู้เรียนสามารถค้นคว้าข้อมูลตามแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น บ้านหนังสืออัจฉริยะ กศน.อำเภอ กศน.ตำบล ศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี ห้องสมุดประชาชน รายการวิทยุ สื่อเพื่อการศึกษา เช่น สื่อการเรียนรู้ ETV
ฮิปฮิปฮิปโปตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆมันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายกินแรงแรงสิกินแรงแรงสิ ฮิป ฮิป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 โปตัวใหญ่ๆมันตัวใหญ่ๆมันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายกินแรงแรงสิกินแรงแรงสิอ้าวมีอยู่สามคนนะคะ
ภาพถ่ายใบนั้นเธอมอบให้ฉันก่อนไปเรียนต่อ อยู่กศน.มีความผูกพันก่อนวันจากไป เคยร่วมขีดเขียนตั้งใจเล่าเรียนจนถึงเทอมปลาย ใจสั่นไม่หายกระวนกระวายเมื่อรู้ต้องลา วันแรกพบเจอสายตาเสนอมองเธอเป็นเพื่อน เวลาเริ่มเลือนความหมายว่าเพื่อนเริ่มเลือนหายไป จากความผูกพันที่เธอและฉันใกล้ชิดเคียงกาย